แนวนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับคุณอนุสรณ์นะครับพงษ์พานิชท่านเป็นประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับสวัสดีครับพี่อนุสรณ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่อนุสรณ์อยากจะให้พี่อนุสรณ์พูดถึงงานวันกุ้งประจวบคีรีขันธ์ครั้งที่สามที่ผ่านมาครับผมมีความรู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับงานในครั้งนี้
เอ่อ ก็ งานวันกุ้งประจวบคีรีขันธ์ครั้งที่สามครั้งนี้นะครับ
ครับ
เอ่อเราได้มีการเตรียมงานกันค่อนข้างที่จะ เอ่อใช้เวลาค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับเทียบสองครั้งที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับ
ปัญหาสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยงานประจวบเนี่ยเป็นงานที่ เอ่อครั้งแรกนะครับเราจัดที่ที่ว่าการอำเภอกุยบุรีปี
ครับ
สองห้าห้าหกนะครับปีนั้นร้อนมากนะครับ
อืมสถานที่ไม่
สถานที่ไม่ไม่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยแล้วปีนั้นเป็นเป็นอากาศจะค่อนข้างร้อนมากนะครับ
ไม่ค่อยเหมาะ ครับ
เอ่อแต่ว่าผู้ร่วมงานก็เยอะบูธก็เยอะนะครับ
อืม
ครั้งที่สองเราจัดที่ปีสองห้าห้าเจ็ดจัดที่ ศาลากลาง
ครับ
นะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
เอ่อปัญหาก็ก็ไม่ค่อยคือที่อยู่ของบูธอ่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคืออากาศร้อนแล้วก็ลมแรงเพราะว่าบูธไม่ได้อยู่ในห้องแอร์
ครับ
ปัญหาคือที่สองครั้งที่ผ่านมาเราเราจัดโดยโดยราชการเป็นคน เอ่อเป็นคนเริ่มต้นเป็นคนแล้วเราก็ทำด้วยกันเนี่ยราชการเป็นตัวเป็นตัวหลัก
ครับ
แล้วครั้งที่สามผมก็มองว่าถ้าเรายัง มีงาน เอ่อวันกุ้งประจวบครั้งที่สามเนี่ยถ้าเราไม่มีการพัฒนาไม่มีการปรับปรุงหรือว่า ผมคิดว่าต่อไปมันน่าจะน่าจะไม่ดีแน่เลยผมก็
ครับผม
ใจ ปีแรกปีครั้งที่หนึ่งเนี่ยอาจารย์อำนวยเทพฤทธิ์สมุทรเป็นประธานนะครับปีที่สอง
ครับ
เอ่อผมเป็นผมเป็นประธานแต่เป็นประธานที่ได้ช่วงระยะระยะเวลาสั้นๆคือ เอ่อประมาณรู้รู้ก่อนงานเนี่ยประมาณสักไม่เกินไม่เกินสองอาทิตย์แล้วก็จัดงานครั้งที่สองนะครับแต่ครั้งที่สามนี่เรามีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างนานนิดนึงผมก็มีการเตรียมตัวค่อนข้างนานนิดนึง
ครับ ครับ ก็คือเตรียมงานก็คือมีการทำการบ้านเตรียมงานไว้เป็นอย่างดี
ใช่ครับก่อนหน้าเนี่ยผมผม คือครั้งที่สองเนี่ยปรากฏว่าบูธที่มาร่วมเนี่ยประมาณน่าจะจำไม่ผิดน่าจะสิบบูธเองสิบกว่าบูธเองนะครับน้อยมาก
ครับ
ครั้งที่สามเลยต้องทำต้องทำการบ้านเยอะนิดนึงผมก็ไปงานทุกงานวันคือผมเป็นประธาน
ครับ
เอ่อชมรมผมก็ไปร่วมงานของสมาคมสมาพันธ์นะครับ จันทบุรีผมก็ไปสุราษฎร์ผมก็ไปลุ่มน้ำท่าทองผมก็ไป เอ่อกระบี่ผมก็ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าประจวบเนี่ยเราต้อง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 รู้จักคนให้มากขึ้นละนะครับเพราะณวันนี้ท่านท่านหลายที่ก็มานะก็คือท่านผู้ใหญ่ในสมาคมสมาพันธ์พี่บรรจงก็มา
ครับ ครับ
พี่เล็กใช่ไหมพี่เล็กพี่เล็กก็มา
อ่า ครับ
ประธานตราดใช่ไหมครับแล้วก็คุณธีรยุทธเสียบังก็มา
ครับ
พี่ไก่ดอนเกี้ยงมา โอรันซึ่งผมคิดว่าอ่ามาคือเราก็
โอรันจากระนอง
ผมว่าส่วนหนึ่งที่เราเราเราได้ได้ได้มีการกิจกรรมภายนอกเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็มีเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นอันที่หนึ่ง
อืมครับ
อันที่สอง เราพยายามจะให้เกษตรกรในบริเวณใกล้เคียงนะครับที่ คือของเราเนี่ยที่ดูแล้วอาจจะมา มีสุราษฎร์ก็มีแล้วครับที่เอ่อ นครปฐมสุพรรณ
ภาคกลางก็มา
ภาคกลางก็มาก็มามาค่อนข้างตะวันออกก็มาปุ๊บเนี่ยผมมองว่า
ตะวันออกก็มานะฮะเมื่อกี้ ครับ
ก็ค่อนข้างที่จะคือทีแรกเราก็คาดคาดการอะไรได้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งเพราะครั้งที่สามนี่คือเราจัดเองละ
ครับ
เราไม่ได้พึ่งพาหน่วยงานราชการ
ฮะ
การที่เราจัดเองปุ๊บเนี่ย คือทางทีมงานของผมก็ต้องทำงานกันหนักนิดนึงนะครับทั้ง
ครับ
เชิญทางไลน์ทางเฟซคือทำทุกวิถีทางเพื่อต้องการเกษตรกรเข้ามา
ครับ
คือทำไปเราก็ทำมาเราก็ไม่คาดว่าครั้งนี้ผมมองว่าถ้าถ้าประสบความสำเร็จค่อนค่อนข้างที่จะผมค่อนข้างพอใจมากเพราะว่า
ครับ
เกษตรกรที่มาณวันนี้คือเป็นเกษตรกรตัวเต็มจริงๆทั้งนั้นเลย
เป็นเกษตรกรตัวจริงแล้ว
ตัวจริงครับ
แล้วหัวข้องานนี่เน้นไปทางวิชาการด้วย
โอ้โหเน้นเลยเน้นเลยผมมองผมเน้นมากแล้วผมไม่เคยไปพูดที่งานไหนเพราะว่า
อ่าใช่
เพราะว่าคือภาพรวมของคนอื่นเขาจะมองว่าผมเป็นการจัดการที่ค่อนข้างเหมือนคล้ายๆกับระบบใหญ่แบบ ซี พี แบบระบบ ระบบใหญ่ทั่วไปแบบชาวบ้านก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยหาวิธีว่าเอ๊ะจริงๆเรามีวิธีฟาร์มเราที่ชาวบ้านก็ทำได้เราก็มีนะ
ครับ
อะไรเงี้ยเป็นฟาร์มที่ยกตัวอย่างที่ว่าแปลงหนึ่งสองแปลงอะไรเงี้ยนะผมยกตัวอย่างให้เขาดูคิดว่าเขาน่าจะได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับ
ครับ ครับผมแล้วพี่อนุสรณ์อยากจะฝากอะไรถึงงานวันกุ้งประจวบครั้งต่อไปฮะ
โอ้ คิดว่าถ้าเรามาครั้งที่สามมาประสบความสำเร็จนะประมาณนี้นะครับครั้งที่สี่ก็ผมคิดว่าจะต้อง
ครับ
พัฒนานะครับการหัวข้อเรื่องนะครับแล้วก็ จริงๆผู้ที่เลี้ยงกุ้งสำเร็จในประจวบนะครับนอกจากที่ดังๆที่คุณรู้จักก็มีคุณชโยเก่งตรงนะครับหลักๆที่เราเคยได้ยินกันอยู่
อืม ครับ
ก็มีของคุณนุกูลนะครับคุณนุกูลแซ่เอียะซึ่งว่าค่อนข้างดังมาก
ครับ
ก็ยังมีอีกหลายรายซึ่งเป็นเกษตรกรในพื้นที่ซึ่งบอกว่า ผู้ที่ผมกล่าวในในหนังสืองานเนี่ยบอกว่ายังมีเกษตรกรหลายๆรายซึ่งคุณประสบความสำเร็จแต่คุณยังไม่กล้าที่จะมา ขึ้นบนเวทียังไม่กล้าจะสื่อความไม่กล้าเลยผมคิดว่าเดี๋ยวปีต่อไปผมจะผมจะใช้เวลาในให้เกษตรกรราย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 ที่ว่า
ประสบความสำเร็จในพื้นที่มา
อ่าในพื้นที่จริงๆมามามาคุยอาจจะ
ครับ
สักรายสองรายอะไรเงี้ย
ครับ
ก็อยากจะให้มีแบบให้ให้ทุกคนได้รู้ข้อมูลที่แท้จริงว่าการเลี้ยงกุ้งเนี่ยมันจริงๆถามว่ามันไม่ยากหรอกถ้าคุณใส่ใจเกี่ยวกับว่าวิชาการหลักการวิทยาศาสตร์ทุกอย่างมันมันผมว่ามันเลี้ยงได้หมด
ครับ ครับผม
นะความคิดผม
ก็เราก็คือในครั้งต่อไปก็พบในงานวันกุ้งประจวบครั้งที่สี่
ใช่แต่ว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมเพราะว่า
ก็ ครับ
ประจวบเหมือนกับเป็นลูกเมียน้อยเราไม่ได้มีกำหนด คือ สิบสี่ กุมภาสุราษฎร์ต้นปีจันทร์ว่าเราก็จะดูว่าจังหวัดไหนคือโอเคกรกฎาว่างแล้วเพราะว่าคือเราต้องอาศัยบูธของบริษัทมาด้วยบูธบริษัทเราก็จะย้ายไปย้ายคือแต่ละจังหวัดแต่ละที่
ครับ ครับ
แต่คาดว่าได้เป็นเดือนกรกฎาคมแต่ผมยังไม่ได้กำหนดต้องคุยกับคณะกรรมการอีกทีจะเป็นช่วงไหนก็เดี๋ยวผมก็จะฝากฝากทาง
ครับผม
AQUA BIZ แจ้งไปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวช่วงไหนคุณจะไปสัมภาษณ์ให้ผมหน่อยนะครับ
ครับผม ครับผม ก็อยากจะเชิญชวนให้บริษัทห้างร้านเกษตรกรมาร่วม่งานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช ปีนี้ทีแรกที่ผมรับมาแรกเนี่ยก็คือบูธค่อนข้างน้อยมาก คือก็ยี่สิบบูธเราก็ยี่สิบเราก็พอใจนะครับปรากฏว่าเราก็คือผมไปทำงานตลอด
ครับ
คือเราก็ประชุมออกสื่อประชุมออกสื่อตลอดปรากฏว่า จากเพื่อนสู่เพื่อน บอกให้สงสัยงานนี้งานประจวบนี่ไม่เล็กแล้วนะ
ครับ
จากที่ว่าจะเล็ก จนกระทั่งว่าบริษัทร่วม สามสิบห้า บริษัท โอ้เราก็โอ้โอเคนะนี่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่งานเล็กแล้วนะ
ครับผม
งานใหญ่ขึ้นแล้วเราก็โอเคเราก็ต้องยิ่งบูธมาเยอะเราก็ยิ่งทำงานให้มาก
ครับ
แต่ผมมองว่าก็โอเคนะผมว่าค่อนข้างแล้วรู้สึกว่าเกษตรกรได้ได้รับอะไรค่อนข้างไปแบบคุณมาคุ้มอะ
อืม
รางวัลเราก็เยอะคุณความรู้คุณก็เยอะคุณคุณมาเนี่ยผมว่าได้ได้ได้หลายอย่างนะครับ
ครับผมไงก็งั้นก็ครั้งต่อไปเราพบกันที่งานกุ้งวันกุ้งประจวบครั้งที่สี่ครับผม
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
ขอบคุณนะครับพี่อนุสรณ์ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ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 